เอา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  เออ อ๋อเป็นอ๋อเป็นยังเป็นยังเป็นยังเอา ว่าเป็นยังเป็นยังอ่ะดมยาดมยา โอ้ อากาศแดดร้อนครับผมกินน้ำก่อนอ๋อ อ่ายายบัวเอายายบัวเอาน้ำนี่แหละครับสวัสดีครับวันนี้เรามารับชมดูสองตายายครับ ลุงยาทำงานอีกเหมือนเดิมนะครับผมอ๋อ ปัดปูน งานปัดปูนใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อปัดปูนจัดสกิมนะครับ ทำงานครับวันนี้เป็นวันที่แดดร้อนมากเลย โอเคครับผมน่าจะได้ที่แล้วเนาะอืม เป็นวันที่แดดร้อนสุดๆครับวันนี้อืมวันวันที่สองนะครับผม แดดแดดร้อนมากเลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูสองตายายนี้เนาะมาทำงานนะครับเป็นงานก่อสร้างนะครับเป็นงานฉาบงานสกิมงานภายในนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผม ดูวันนี้เป็นวันที่แดดร้อนนะครับ อากาศร้อนก็ ระวังเป็นเลือกไอเป็นลมชักเนาะเป็นเป็นฮิตโตกนะครับหรือเขาว่านะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยว นี่นะครับ กำลังฉาบอยู่นะครับอืม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเนาะพี่น้องอืม อ๋อฉาบนะครับอืมฉาบตำแหน่งแผงนี้ นี่นะครับฉาบอยู่ นะครับผมอืม เป็นปูนนะครับกว่าจะได้เงินนะครับแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับให้ เนาะลูกเต้าลูกหลานเนาะที่อยู่บ้านเนาะใช้เงินก็ประหยัดประหยัดหน่อยครับอืม ตาก็แก่แล้วเนาะอายุก็เยอะแล้วเนาะแล้วมาทำงานอย่างนี้อีกนะครับทุกท่านอ่าเดี๋ยวก็ดูนะครับอืม กว่าจะได้เงินเขาจะกลับอืมครับ ทำงานเหนื่อยนะครับผมคุณตาคุณยายนะครับอืมคุณตากับคุณยายนะครับนะยายบัว ก็ ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะอาจจะ อายุก็เริ่มมากและอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนหนุ่มแน่นเหมือนก่อนแล้วนะครับทำงานก็ใช้กำลังนะครับใช้แรง อ่านะครับผมเอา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  เอาเอาเอา เออ อ๋อเป็นอ๋อเป็นยังเป็นยังเป็นยังเอา ว่าเป็นยังเป็นยังอ่ะดมยาดมยา โอ้ อากาศแดดร้อนครับผมต้องระวังเอาเอาเอา ออกที่โล่งก่อนออกที่โล่งก่อนอืมนี่ครับผม นี่ครับผม กินน้ำก่อนกินน้ำอ๋อกินน้ำกินน้ำ กินน้ำก่อนอ๋อ อ่ายายบัวเอายายบัวเอาน้ำนี่แหละครับให้ลูกหลาน ดูไว้เนาะพี่น้องเนาะทำงานเหนื่อยเนาะโอ้ การใช้เงินใช้ทองต้อง ระวังนะครับผมเอากินน้ำเอาน้ำโอ้
ลูกเออหน้า
เออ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 ตากลมหน่อยอ่าโอ้
หน้าเออ
นี่แหละครับ อืมขอให้ ลูกหลานลูกเต้าต้องดูนะครับเนาะคุณตาคุณยายเนาะกว่าจะทำงาน มาเหนื่อยโอ้ เดี๋ยวก็ฟื้นอาดมยาดมยานี่ครับอืมก็จะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะพี่น้องเนี่ยดูไว้ ชีวิตน่าสงสารขายแรงนะครับเราก็อายุเยอะแล้วเนาะ โอเคครับผมพักก่อนครับพักก่อนนะครับผมเดี๋ยวพักหายเหนื่อยก่อนนะครับผม ถ้าไม่ไหวยังไงก็เดี๋ยว บอกนะครับผม โอ เคครับผม เราก็จะขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อกี้เป็นคลิป เป็นการแสดงนะครับเพื่อเป็นคติสอนใจหรือให้ น้องๆหรือลูกหลานเนาะได้ดูเนาะถึงความลำบากในการทำงานนะครับ นะครับผมเป็นการแสดงนะครับเป็นคลิป คติสอนใจเนาะในการทำงานอืมนะครับผมในการ หาเงินกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับผมก็ฝากลูกๆหลานๆนะครับผม ใช้เงิน ให้ด้วยความ ประหยัดเนาะรอบคอบนะครับผมกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์โอเคครับผมเราก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ